เช้าวันใหม่กับสับปะรดทอดเดิมๆ แต่สำหรับเธอมันคือความหวังที่ทอดขึ้นทุกวัน เธอเคยเรียนดี แต่สุดท้ายก็มายืนทอดสับปะรดข้างถนน ฝนเงยหน้าขึ้น ยิ้มบาง อาจจะไม่หรูค่ะ แต่คนกินแล้วเขากลับมาซื้ออีก หนูก็อยู่ได้แล้ว
ไม่ใช่ทุกประตูที่เปิดต้อนรับคนเงียบๆแบบเธอ ฝ่ายบุคคล เปิดแฟ้ม คุณฝนเคยทำงานร้านสะดวกซื้อ แล้วก็ออกเร็วมากใช่ไหมคะ และลูกค้าบ่นว่าคุณดูไม่เป็นมิตร ฝน พยักหน้าเบาๆ หนูไม่ค่อยยิ้มเท่าไหร่ค่ะ แต่ก็ไม่เคยหยาบคายกับใครเลยนะคะ หนูโตมากับหลวงตา ท่านสอนให้พูดดีทำดี ถึงแม้เราจะพูดน้อยก็ตามค่ะ ฝ่ายบุคคล วางแฟ้มลง เราอยากได้คนที่ดูร่าเริงกว่านี้ ลูกค้าจะได้รู้สึกสบายใจค่ะ ฝนลุกขึ้นช้าๆ หนูเข้าใจค่ะ ขอบคุณที่ให้โอกาสมาสัมภาษณ์งานนะคะ
ก็แค่แม่ค้าตลาด ในตลาด ความแปลกมักถูกตัดสินก่อนจะถูกชิม พี่เจี๊ยบยืนกอดอกมองร้านฝนที่ตั้งริมสุดตลาด ขายสับปะรดทอดแบบเนี้ยใครเขาจะกินทุกวัน ของมันแปลกเกินไป ฝน วางครีมทอดลง บางทีของแปลกมันก็อร่อยได้ ก็แค่ของที่คนยังไม่เคยลองค่ะ ไม่หรูแต่จริงใจ ของธรรมดาอาจไม่มีที่ยืน ในโลกที่บูชาภาพลักษณ์ฝนยื่นแผ่นเมนูสับปะรดทอดให้เชฟในร้านอาหารหรู เชฟมองแล้วพูด มันไม่พอหรูครับ เราต้องการอะไรที่ดูมีภาพลักษณ์หน่อย ฝนรับแผ่นเมนูกลับยิ้มบาง ฝนพูด ถอนหายใจเบาๆ ไม่เป็นไรค่ะ หนูเข้าใจ ก้มศีรษะ ขอบคุณที่ให้โอกาสมาเสนอนะคะ
แฟนเก่ากลับมา เขาคิดว่าเธอยังเหมือนเดิม แต่คนที่ยืนอยู่ตรงนี้ไม่ใช่คนเมื่อวานอีกต่อไป
ธันวาเดินเข้ามาหน้าร้านริมถนน ฝนกำลังทอดสับปะรดอยู่ ยังขายของอยู่เหรอ คิดว่าความฝันของเธอจะไปได้ไกลกว่านี้นะ ฝนทอดสับปะรดต่อไม่หยุดมือ ยังขายของอยู่ค่ะ แค่เปลี่ยนวิธีเดินไปหาความฝันก็เท่านั้น ธันวามองฝน ยิ้มจางๆ เมื่อก่อนมีคนเดินข้างๆ แต่ตอนนี้ไม่มี แต่ก็สบายใจกว่าเยอะเลยค่ะ เจอครูเก่า สำหรับบางคนการได้ยืนตรงนี้ก็ถือว่ามาไกลมากแล้ว ฝนทอดของริมถนน ฝนพรำเบาๆ ครูบัวกางร่มเดินเข้ามา ครูบัว หนูฝน ครูไม่